มึงลองมองลองมองขึ้นไป มึงลองมองมองที่ไฟ มึงลองมองลองมองขึ้นไป มึงลองมองมองที่ไฟ มึงลองมองลองมองขึ้นไป มองที่ไฟ มองที่ไฟแล้วมึงจะลอยลอย ไอสัตว์กูเมาไฟ ไอสัตว์กูเมาไฟ นี่เราอยู่ที่ไหนครับ คุณสนูปคิงฮะ
วัดถ้ำปลาครับผม
วัดถ้ำปลานะครับผม
ใช่แล้ว
ทางเข้าก็ไม่ยากนะครับ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นมันร้านเขา
ตอนไหนนี่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้มีลิงด้วย
ใช่
ลิงนี่เป็นเลี้ยงไหมคะ
เป็นลิงธรรมชาติครับไอ้เป็นลิงป่าเลย
ลิงธรรมชาติ
ใช่
มันมีลิงเหมือนธรรมชาติเลยนะ
เออมันมีสิ่งเดียวในธรรมชาติใช่ครับใช่ครับ
อ๋อลิงเลี้ยงลิงเลี้ยงเนาะ นุยถามแต่นุยเคยเข้าไป ถึงสุดบนมันเหรอ
อืมบักเกยไอ้แต่ตึกมันมีตึกถ้ำมันเป็นแหล่งท่องเที่ยว
มันมีตังขึ้นไปกะ
ใช่ บันได200ขั้น
200 ขั้น
ใช่
วันนั้นไอ้ขึ้นแถมดอย 14,000
เป็น อะหยัง
บันได
กะ
14,000นี่ไอ้จะเดินขึ้นไอ้เดินนะ
ทำไม
มันปวดเข่าไอ้นี่เนี่ย ไอ้หนัง ขาลงนี่ขาลงเอาอีกนะ
เออ
ขาลงนี่หันหลังนะ
เออ
นี่
โอ้โหช่างจะเทพเกินไป
บ๊ายบาย เขาจะไปกินอย่างก่อนคดีเอาไปไล่สายตัวประจำวัน
มีหลายอย่างมีข้าวฟืนข้าวซอยแล้วมีพัด
อ๋อเขา
อ่ามามีนี่ก่อนมามีนี่ก่อนมามีพัดนี่ก่อน หลำหนูกินตั้งแต่น้อยแล้วตั้งแต่หนูตัวน้อยๆละ
ไปจับจ้องไปจ้องไปกับซุปลุบเลยเตี้ย
ใช่
อันนี้กี่บาทกันนี่
10 บาท20 บาท10 บาท20 บาทเออประมาณนั้น
20 บาทนี่ได้นักขนาดนั้นไง
แม่นกินกำหนึ่งนี่อิ่มเต้าแรงอ่ะบอกเลย
20 บาทกี่สองคนแรกนะยี่เหลือ
แมนแมนแมน20 บาท
นี่ถั่วปน
ปรุง
เป็นถั่วลิ
ปรุงให้หนุ่ยก็ได้บัใส่น้ำตาล
เป็นถั่วลิชีอะ
เอานี่ก็ได้ฮะ
ถั่วลิชี
ถั่วลิสงถั่วลิสงเออ
อ๋อถั่วลิสง อันนี้หอมเจียว
ใช่หอมเจียว
นี่อย่างครับนุย
ถั่วเน่าถั่วเน่าก็
อันนี้อย่างครับแม่
ไหนน้ำขิง
ขิง
ฮะ
อันนี้น้ำขิงนี่ถั่วเน่า
ถั่วเน่านี่คือเอาถั่วเน่ามาใส่น้ำเหรอ
ใช่
ใช้เองนอกน้ำกะ
ใช่
อ๋อแล้วก็นี่ใส่อย่างนุยเกลือ
ใช้
เกลือครับผม
ใช้น้ำใช้ไปเลย
อันนี้น้ำขิง
อันนี้อย่าง
น้ำขิง
อ่า
อ๋อต้องใส่น้ำขิงตัวนี้
แมน แล้วก็ใส่ผัก
จะพัก
นี่
โหที่20 บาทได้กับขนาดนี้เลยกันนุย
ใช่แล้ว
โอ้ฝนก็ตกไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจองป้าจองป้าครับ
มันเหมือนหมาล่ากว่านุย
เออบัจเจมาละไอ้ยำมี
กินมันแบบ
ยำมี ก็คือแบบ มีพัดนี่แหละมีพัดนี่แหละแต่ว่า มายำแตนกลแตน นะ
เผ็ดนะเนี่ย มีความเผ็ด
เผ็ดอ่ะ แม่น
ตะกี้นุยมันได้น้ำตาลเนาะ มันก็เลย
มันชอบน้ำตาล
จริงๆแล้วถ้าแบบถ้าคนธรรมดามากินเนี่ย ควรจะใส่น้ำตาลไปหน่อย
อืม
เพราะน้ำตาลจะตัวเสริมรส
อืม
เพราะเวลาเขากิน
เดี๋ยวเพชรน้ำ
ถ้ามันมีรสเดียวมั้ง
อืม
เผ็ดน้ำเขาจะมูซึกอย่างอื่นถ้ามันมี
อืม
ความเค็มกับหวาน ตลบก้นไม้อ่ะ
อืม
มันจะทำให้ร่างกายหูหรือว่าเวลาเขากินมันเหมือนจะ มีรสชาติอื่นเพิ่มขึ้นมามันกลายเป็นว่าสร้าง texture ในการกิน
อื
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าแต่
ม
texture เนี่ยมันจะมีพวกเส้นเนี่ย
อืม
ไปตัดกับผักเส้นจะนุ่มผักจะกรอบ
โอ้โห
แต่รสชาติเนี่ย
อันนี้ซาบาทไอ้วิเคราะห์ได้ขนาดนี้เลยกันเนี่ย <laughs> โอ้โห ดอด
มันจะนัวเพราะว่ามันมีถั่ว
อืม
เป็นถั่วลิสงนะครับแต่ว่า
อืมมัน
รสชาติจะเผ็ดน้ำมีเปรี้ยว ไปปลายๆเนาะ
อืม
แล้วมีความเผ็ดร้อนของขิงอ่ะไอ้นั่นอ่ะตัวมาแต่ถ้าจะใส่น้ำตาลลงหน่อยนะ
ฮะ ครับ ถ้าขิงไปตัวมาเดี๋ยวเขาก็ตัวไป
ให้ใส่น้ำตาลเกลือนี้เอา
<laughs> นั่น <laughs> 20 บาท20 บาท
กินหมดเลย
มันคือ มีผัก
มันออกมาเลย
ไอ้อย่าง
มันพอมันมีหวานอ่ะ
อ๋อ
มัน
รสชาติออกมา
เด่นมาเลย
อืม
โอ้
ล้ำอยู่นะ
มันตกอ่ะนุย
อืม
มันสกปรกอะไรอ่ะ
นี่ถ้าเข้าไปตรงไหนเอ๊ะนะ <laughs> งานไปเลยพี่
เออกรอบเว้ย
ฮะ
กรอบ แต่ในฝักปั๊บฮะ
น่าจะใบไหม้ น่าจะใบไหม้
ไม่ซ้ายเนี่ยกัน
อืม โอ้โห อืม
เอ้ย ไออูมาตะกี้จันเหมือนเข้ากันวะ
ก็เข้าน่าจะเข้าของไอ้นุ้ย
อ้าวเมื่อกี้นะครับลืมเปิดไมค์เอาบอกกันตรงๆเลยนะฮะ
ไม่พูดไม่พูด
เสียงก็ไปเข้านี่หมด9 นาทีป่ายอ่ะสู่เขานะเสียงอูอ้าวอ้าสู่เขาก็กดฟังเอากำ
อืม
ให้ขอเธอไหวแล้วบ่ะ มันผิดพลาดทางเทคนิคอ่ะก็ลืมเปิด เพชรมันลอย
อืม
ฮาตึงบ่ใจข่อย สู่เขานั่งเล่าควันฮึได้กันนั่งฝอยตีต้อยไอ้น้อยมาสู้หลับลู่ไอ้สู้บ่ถอยสมัยฮะเริ่มเอวสาวขลำขิงเข่ายังบ่มีหมอ ทุย
นี่คือร้านข้าวฟืนทอดหน้าวัดถ้ำปลาครับผม บอกเลยไอพีต้องชิม
ข้าวฟื้นที่เขากินดิบตะกี้นะตี
ฮะ
อยู่ในถ้วยตะกี้มั้ง
คนละอย่าง
คนละอย่างเหรอ
คนละอย่างคนละอย่างคนละอย่างอันนี้เป็นข้าวฟืนเหลืองด้วยนี่
อันนี้เป็นถั่วค่ะ
อ๋อสีเหลืองนี่ทำมาจากครับนี่
อันนี้เป็นถั่วใช่
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
เหลืองค่ะนี่แบบไม่ทอด
อ๋อถ้าบะทอดจะเป็นที่นี่ครับท่านผู้ชมถ้าบะทอดจะเป็นดิบอันนี้ดิบนี่กินได้ก็ครับนี่
ใช่ อืม
อันนี้โอเคนะโ
กินได้กินได้กินได้
ผมขอกินอันนึงนะ
ปรตีนสูงนะ
จิ้มตรงนี้
โมเดิร์นเวย์นี่ผมว่าดีกว่านี่แม่นครับดี
เจ๋ง อันนี้นะ
แม่น
กว่า อย่างว่าเจมเบ้น่ะเจมเบ้นั่นมันเหม็น
แม่น เอาสักจานหนึ่ง
อันนี้เหรอ
ครับกับน้ำจิ้มมาสักจานหนึ่ง
อืม
ผมไปนั่งกินดีๆบอล
ฮะ
ล้ำไหมนี่ล้ำ
หอมเจียวถั่วลินหลายอย่าง
เหมือนน้ำยำตะกี้นะ
อืม
แอบเหมือนน้ำยำตะกี้ก่อน
เป็นเครื่องปรุงเดียวกัน เครื่องปรุงเดียวกันแต่ว่าเอาใส่คนละแบบ
มันก็
มันเลยใส่น้ำ
อันแสดงว่าน้ำจิ้มตัวนี้คลุกอย่างก็ได้
มา
คลุกเส้นก็ได้
มา
คลุก อันนี้ก็ได้คลุก
no
อะไรอย่างได้หมดเลย
แม่ม
ที่เป็นแป้ง
แม่ม
มันก็
แม่ม
แป้งดิบก็ได้แป้งทอดก็ได้
แม่ม
พวกไอ้ยังพวกแป้งตางูแป้งได้แค่คลุกเลยเหรอ
น่าจะยากอ่ะนะ
จะเย็นเนาะหน้าห้อนมันอะไรใจเนาะ ไปเลยอ่ะ
หลังๆนี่คือแบบเกี่ยวกับสนุกคิวนะ
เกี่ยว
ไม่ใช่
เออเลย
สนุกคิงมันกิน กูวีกูวันน่ะ เฮ้ยแต่อันนี้ล้ำอ่ะหนุ่ย
ล้ำไอ้
มันเหมือนครับ
มาแปลงด้วย
มันเหมือนครับ
มันก็เต้าหู้ทอดอ่ะ
ผมว่ามัน texture มันใกล้เคียงหน่อยเนาะ
ล้ำ
ไอถามหน่อยมันมีพิซซ่าอย่างมั้ง พิซซ่าเป็นห้องพิซซ่าไทยใหญ่กะ
ใช่ มี
เปิดขายของมันนี่
มีในขายมีสองตีมีตังปูนกับตังเพ
โอ้ ข้อมูลโคตรเด็ดอ่ะ
ใช่
ท่านผู้ชมครับ ข้อมูลโคตรเด็ดนะฮะถ้าใครที่จะอยากจะมานะครับตามมาง่ายๆมีขายที่ไหนเหรอ
ตังปูนกับตังเพ
อ๋อมีขายน้ำปุ่นกันทั้งเพศเนี่ยตัวมันคนเดียวเลยที่เขา แล้วมันจะหู้มันที่ไหนมันที่ไหนมันจะปุ่นกันทั้งเพศมันที่ไหน
ตังปูนกับตังเพ
เอาไปเลยอ่ะ
ถือว่าแบบแพงแล้วก็อร่อยแต่กี้กับซาบาทนี่ก็30 บาทแค่นี้ก็อิ่มได้แล้วถึงเต้าแรง
ซาบาทกี้กินคนเดียวไม่เสี่ยงคนเดียว
ใช่
มันงอ นี่30 บาทได้ไปกินคนเดียวกินเสี่ยงนะครับ
แม่น
มันจะกินอะไรให้มันหมดเนี่ย
หลายๆคนมาแอลบ้านผมนี่ก็ชอบเพื่อผมปลามากินอะไรอย่างประมาณนี้แหละ
แต่อันนี้อร่อยเนี่ย กรอบ
ล้ำหน่อย
ถ้าถามว่าหาบันไดคือสิ่งที่คิงบักควรถามเสียงสลอซอซึ่งให้คิงรับตาฟังคือเสียงสะท้อนของกำเมืองกระทบใจกำเหมือนเมฆหมอกตั้งบนดอยกระทบใจ
ครับ
ใจนักเลงตามบ้าน
มา
ลุย
นี่คืออีกหนึ่งธุรกิจนะฮะ ของครอบครัวสนุปคิงนะฮะ
ตาโฮ Food and Chill Out จุดรับประทานอาหารกลางวัน
ตาโฮแปลว่าอย่าง
มันเป็นจื่อภาษาจีนคลองน้ำใหญ่
ตาโฮแปลว่าของน้ำใหญ่
ใช่มันเป็นคลองน้ำนี่
ถ้าตาเล็กเหรอถ้าน้ำเล็กเหรอ
มันก็จะน้อยลงหน่อย
ตาอ๋อ
ถ้าตาโฮก็จะใหญ่
ตาโฮ
ใช่
แต่ถ้าตาถ้าของเล็กก็ตาโฮ
เนี่ย นี่จริงๆนะ
โอ้
ไอ้มาซุกเสา
นุ้ย
ฮะ
เปิดมาได้นี่เดี๋ยวนี้
สกรรม
ไม่ใช่ละเขาถ้าออนนี่เปิดแล้วเนาะ
วันที่12ครับเดือนนี้
แสดงว่าถ้าเทปนี้ออกไปอะร้านเปิดละ
แม่นประมาณนั้น
ขายยังห้อง
อาหารหลายอย่างมีจีนไทยผสมผสานกันเป็นจุดแวะกินข้าวสำหรับคนไม่เอลไม่สายอีกอะ
อ๋อ
แล้วก็เพื่อจะไปแอลที่อื่นก็แวะกินข้าวก่อนอีไงชิดธรรมชาติ
มีอาหารจีนแล้วก็มีอะไรอย่างห้องมีอาหารไทยมี
อาหารจีนอาหารไทยมีหลายอย่างมียัน
พวก
บิงชงบิงชู
บิงซูของหวานก็มี
พิซซ่า
ของหวาน Yeah bro
โย่ใช่
พูดตรงๆเลย no cap the bro yeah push up bro
แก๊งมาแก๊งสเตอร์มาแก๊งสเตอร์มาเล่นน้ำแล้วแก๊งสเตอร์มาเล่นน้ำ
แก๊งสเตอร์
ทุกๆวันก็จะมีน้องๆเขามาเล่นน้ำที่นี่
นุ้ยเป็นคนขายยาให้เขาว่าแต่
บอก
บ่ใจหมายถึงยารักษาโรคแหละ
อ๋อ
กูเล่นได้นุ้ยไม่แย่หรอกไม่แย่หรอก โอ้
ลูกปั้นลูกปั้น
ใครเอาหมูหันมาขายเนี่ย
จี้จี้
มันต้องเห็นฟิสโตนไม่ใช่
มันเห็นฟิสโตนฟิสโตน
เหมือนหมูหันเหมือนกันนะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่านตา
ตา
ไม่ใช่ตานะ
ตา
ตาโฮ
โฮ
ตา
ตาโฮ
ตา
ตาโฮ
ต้องเอาเสียงตา
ตา
เออโฮ
ตาโฮ
ตาโฮ
ตา โฮ
ตาโฮ
ถูกละนี่ว่าถูกละ
มันบรรทุกตัวนู้นโฮโฮโฮ
ยังถูกเรื่อง โฮโฮ
โฮ ลองอู้โฮแล้วโฮ
โฮ
นี่ได้ ตาโฮ
ตาโฮ
นี่ถูกมานะครับร้านตาโฮนะ
โอ้โห
โอ้อู้ยากเลย ร้านตาโฮนะ
ใช่เป็นของดังเดิม
ออกไปเนี่ยการบ่มีเวลามานอนไก่ฮ้อนจะปอจะไหนคลำฮับปอจะห้อยถึงบ้านถ้าเขาบ่มีทะเลก็ยังมีพัทยาน้อยตีต่อยนี่หาบัตตาจะฆ่าหาก็เอาเตอคะแนนตอนหาตายไปลืมตานโทเน่าเมื่อไปดิอู้ไปเลอะไปเลยอู้ยังบัตแต่หาตึงบัตเจือตอนอยู่หลังคีย์บอร์ดนี่สลิดจะได้บัต
ใครที่ผ่านมาแม่สายนะครับ
เชียงดอยคันทรี and Taho Food and Chill Out
ครับมาสามารถ
by SNOOP King
มาเขาเรียกอะไรนะ มาอุดหนุนนะครับ
ใช่
ธุรกิจนะครับของ Snoop King ได้นะครับมี
แวะมากินข้าวกัน
แวะมากินข้าวได้นะครับมากินข้าวนะครับกินไปจะไปดื่มต่อก็ทางนู้นเลยนะฮะ
ใช่ ใช่
โอ้นี่อันนี้แป่งคนเดียวเลยครับ
ครบองค์ในทรงเดียว แปลงคนเดียวผมไหวไอ้ต้องห้องสลามาแปลงกะ
กะแล้วต้องเล่นอย่างนี้
<laughs> ได้ได้
อ๋ออันนี
มีหลายโซน้
ก่อนถึงอาทิตย์ครับ
ฮะทำไม
ก่อนถึงอาทิตย์นี่เนี่ย
เสา โอ้โห
ไอ้สูบยาปันเพราะมันเจิง
ด้วยเทคนิคเฮาแรปที่ซื้อกิริยาแบบ no plan ณดินแดนสยามมาเขียนเพลงแบบ no plan แต่มีคำสำเนียงเป็นเทคนิคเฮาแรปกับเมืองที่ซื้อด้วยภาษาคิงเขาว่าหาบดีแต่หาพอคิงเป็นสิ่งที่คัดหาตาหาพันการ
สนุปคิงครับช่วงนี้ลองอัปเดตหน่อย
ก็ถ้าเกิดใครได้มีโอกาสมาเที่ยวแม่สายนะผมก็
ไม่อัปเดตผลงานก่อนผลงาน
ฝากติดตามผลงานเพลงที่ Snoop King พิมพ์ Snoop King SNOOPKING ได้
ช่อง
YouTube
YouTube Snoop King
Facebook
Facebook อะไรฮะ
Facebook Snoop King YouTube Snoop King ครับผม
แฟนเพจนะแฟนเพจ
แฟนเพจ Snoop King ครับ YouTube ก็ Snoop King TikTok ก็
TikTok ฮะ
Snoop King ครับผม ชื่อเดียวชื่อเดียว
ทำไมมันต้อง Snoop King เยอะจังเลยวะเพราะว่า
มันไปเองมันไปเอง
อ๋อ
นี่ขนาดจับไว้มัน
นะครับก็ฝากผลงานนะครับ Snoop King เนี่ยอัปเดตจริงๆแล้วอัปเดตเพลงเกือบทุกเดือนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แบบปล่อยเพลงอย่างทีนะฮะ
ใช่
ปล่อยแบบเกือบทุกเดือนนะครับแล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับลองเข้าไปนะครับในช่อง
ใช่
YouTube นะครับหรือว่า TikTok นะครับ
ใช่
Snoop King นะครับ
ใช่
มีผลงานเพลงชิลๆสนุกสนุกนะครับรื่นหูนะครับฟังสบายนะครับใหม่ๆอัปเดตตลอดเวลานะครับ
เดี๋ยวจะเด้งขึ้นนี่อ๋อเด้งขึ้นนี่อ๋อ
โอ้เดี๋ยวผมฝากลิงก์เอาขึ้นปุ่นดีกว่า เพราะรายการ โอ้มันรายการเขาขึ้นนี่กันนะ
เออไปเนาะเอาขึ้นปุ่นเลย
ปุ่น เอาเดี๋ยวเอาใจซับปุ่นเนอะ
เออสนุกคิงอยู่บน
ไปดอยนะ ไปเอาลิงก์ที่ไปดอยนะ
ใช่เอาแม่นเอาหน้า channel YouTube ติดไปดอยบุญ
ช่องนะ ไปดอยเพราะอันมันเอาไปกันแยกกันหมดอ่ะ
แม่นเขาต้องแตกต่างอย่างลงตัวต้องแตกต่าง
นะครับก็ฝากผลงานนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่มาเที่ยวที่บ้านถ้ำนะครับแล้วก็สนุปคิงก็พาไปกินเมนูที่วัยรุ่นพื้นถิ่นหรือว่าบาวบ้านตามมุนี่
บ้านทำ ใช่ 10 บาท20 บาท
บาวบ้านตามมุนี่ไปกินกัน10 บาท20 บาทกินไปกับอิ่มกันกัดกันไปนะครับแต่วันนี้เขาผัดข้าวซอยน้อยไปหน่อยเนาะเดี๋ยวรอบหน้าคลิปหน้าเขานัดกันลาดไปเลยว่าป้าผมจะมากินข้าวซอยน้อยนะไอ้เนาะ
เออ เสียดาย รอบหน้า อืม
ผมจะได้ฝากไว้เถอะ นะฮะก็นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสนุปคิงและช่องปู่จ๋านด้วยนะครับก็
ใช่แล้ว
ของผมเนี่ยคุณอยากกดอะไรก็ได้ครับกดไลค์กดแชร์กดดันตัวเองก็ได้นะครับกด
อ่า
อย่างก็แล้วแต่ที่เขาจะกดนะเฮ้ยมีปุ่มหนึ่งก็กดไปเถอะที่เขาจะไป เรื่องมากก็ฮะ
ใช่
ให้เล่นให้มันดีที่เขาพ่อพ่องพ่อหลายนะบ่ะฮะก็อิดถึงวันนี้
เฮ้ย อย่าลืมติดตามปู่จ๋านช่องทางปู่จ๋านลองไมค์ได้ตรงนี้นะครับผม
เอาติดนี่
อ๋อติด
ลุมนี่
โอ้ใกล้ไหมใกล้
อิดเหมือนกันนะ เหนื่อยถึงวันนี้
โอฟาของช่องให้หน่อยเอา
อ่ะฝากผลงานสนุปคิงนะครับได้ตามนี้นะฮะเนี่ย
ใช่ติดไว้ปลายฟ้าปลายฟ้า
นะฮะแต่ของปู่จ๋านลองไมค์ครับนี่จ้าปู่จ๋านลองไมค์นี่
ติดตามช่อง YouTube ได้ตรงนี้ครับผม อันนั้นมันป่า
เอาลิงขึ้นนี่เลยนะ
โอ้
ลิงขึ้นนี่เลย
ปันเพราะมันเจิงดีไอ้มันเบาบ้าไอ้มักละควายใส่เพี้ยหัวดีไอ้มันเบาบ้าไอ้มักเล่าข่าว40ดีกรี